ห้องนี้เนี่ยเขาเป็นห้องหน้ากว้างที่กว้างเต็มหน้ากว้างของตัวบ้านเลย ด้านข้างตรงนี้เหลือพื้นที่เยอะมาก จะวางเป็นเตียงเด็กเล็กเพิ่มก็ได้ หรือจะวางเป็น armchair นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะครับ
จริงๆ อย่างแป้งเนี่ยเสื้อผ้าเยอะแป้งอาจจะทำเต็มเลย3ฝั่งแล้วโต๊ะเครื่องแป้งทำตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
มาใส่ตรงนี้เพิ่มก็ได้ ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจ บ้านส่วนใหญ่เขาเป็นบ้านแปลงริมแล้วก็แปลงมุมทั้งหมด นั่นหมายความว่าติดเพื่อนบ้านเพียงแค่ฝั่งเดียวนะครับ คิดเรื่องอยู่วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่โครงการ PanaraThepharak นะครับ บ้านเดี่ยวติดถนนเทพารักษ์ที่รองรับครอบครัวหลายขนาดเลยนะครับ มีตั้งแต่บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ ไปจนถึงบ้านเดี่ยว 3 ชั้นที่มีลิฟต์โดยสารให้ในตัว ที่สำคัญคือฟังก์ชันของเขาเนี่ยรองรับสูงสุดถึง 5 ห้องนอน ซึ่งถือว่าเป็นของหายากในโซนนี้นะครับ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูน ที่เราสามารถทุบผนังปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในตัวบ้านได้ครับ
โครงการนี้นะคะเขาได้ความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนเพื่อนบ้านที่ไม่เยอะอยู่ที่ 129 หลัง บวกกับการจัดผังที่ตั้งใจออกแบบให้บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแปลงมุม หรือว่าแปลงริมที่ติดกับเพื่อนบ้านเพียงแค่ฝั่งเดียวอีกด้วย นอกจากนั้นนะคะเขาก็มาพร้อมกับส่วนกลางอย่างอาคารคลับเฮาส์แล้วก็สวนให้ใช้งานครบเลยค่ะ โครงการตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์เดินทางได้สะดวกไม่ต้องเข้าซอยเลยค่ะ โดยตัวโครงการจะอยู่เยื้องกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์ หากขับมาจากฝั่งเมืองแล้วเห็นโรงพยาบาลปุ๊บให้เตรียมกลับรถเข้าไปยังโครงการได้เลยค่ะ โดยทำเลนี้สามารถเดินทางไปใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกและทางด่วนบุรพาวิถีได้ไม่ยากเลยค่ะ มีระยะห่างจากโครงการประมาณ 7-8 กิโลเมตร ขนาดที่ดินโครงการประมาณ 29 ไร่กว่าๆจำนวนยูนิตพักอาศัย 129 ยูนิตโดยแบบบ้านของที่นี่ในปัจจุบันจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบด้วยกันในช่วงราคา 7.4 ถึง 20.5 ล้านบาทค่ะ โดยจะมีทั้งบ้านเดี่ยว 2 ชั้นและ 3 ชั้นให้เลือก และในอนาคตโครงการจะมีแบบบ้านเพิ่มเติมเพื่อตอบโจทย์ผู้ซื้อได้กว้างขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมแบบบ้าน 2 แบบที่รองรับได้ 5 ห้องนอนของที่นี่กันค่ะ และก่อนพาไปดูบ้านของที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์พาไปดูโครงการแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ
ครับผมที่นี่นะครับถูกพัฒนาโดยบริษัท In One Oak Developer นะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือ One Oak ที่เขามีประสบการณ์ในการออกแบบแล้วก็พัฒนาโครงการต่างๆมาเนี่ยมากกว่า 15 ปีนะครับในหลายๆประเทศทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อินเดีย สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อีกหลายประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงไทยแลนด์บ้านเราด้วย ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ โครงการนี้นะครับ PanaraThepharak เนี่ยเขาเป็นโครงการที่มีทั้งบ้านเดี่ยว 2 ชั้น แล้วก็ 3 ชั้นนะฮะซึ่งบ้านตัวอย่างที่เราจะพาไปดูวันนี้หลังแรกก็คือด้านหลังของเราตรงนี้ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้นไซส์ใหญ่เลยนะครับ กับแบบบ้านที่ชื่อว่าเพสทีนตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้น 52.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 390 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ และได้ลิฟต์โดยสารในตัวด้วยครับ ที่นี่เนี่ยเขาออกแบบมาในสไตล์ modern luxury นะครับ ก็จะเห็นรูปทรงของตัวบ้านแล้วก็หลังคาเนี่ยมีความเป็น modern เนาะ เป็นกล่องๆหน่อยนะครับ แล้วก็วัสดุประเภทเหล็กกระจกก็จะเห็นได้จากด้านหน้าเลย มีการเติมกระเบื้องลายหินนะฮะที่เป็นผิวเงา
อืม
อันนี้เพิ่มความ luxury ได้ดีนะครับ รวมถึง facade ด้านบนนะครับก็จะมีการเล่นลวดลายที่มีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะฮะ โดยหลังคาของบ้านหลังนี้จะเป็นทรง lean-to นะครับ แล้วก็ใช้ระบบการก่อสร้างคือก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนทำให้เราสามารถทุบผนังปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในตัวบ้านได้ โดยไม่กระทบโครงสร้างหลักครับ
ค่ะทีนี้มาดูฟังก์ชันของตัวบ้านกันบ้าง
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ประตูรั้วทางเข้าบ้านเลยค่ะเขาออกแบบให้มี2ชุดด้วยกันชุดแรกจะเป็นประตูสำหรับคนเดินเป็นประตูบานสวิงเปิดปุ๊บตรงเข้าประตูทางเข้าหลักได้เลยแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นรั้วหลังเลื่อน2ตอนที่เปิดได้เต็มความกว้างของที่จอดรถเลยนะคะแล้วเขาก็ติดตั้งระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาให้ด้วยดังนั้นก็ใช้งานได้สะดวกสบายเนาะไม่ต้องลงมาเปิดเองแล้วก็ที่จอดรถนะคะเขาดีไซน์เป็นที่จอดรถเรียงจอด3คันถอยรถเข้าออกได้ง่ายไม่มีเสากลางเลยแล้วก็โครงสร้างนะคะเขาจะเป็นโครงสร้าง
ครับ อืม ครับผม อื ม ครับ อืม ครับ ใช่ สบายๆ ครับผม
on beam โครงสร้างเดียวกับตัวบ้านเลยก็ป้องกันการ crack การทรุดตัวได้ค่อนข้างดีแล้วก็เขาทำเป็นผิวคอนกรีตสแตมป์ลวดลายแบบนี้
ครับ อืม
ดูสวยงามเลยนะคะแล้วก็สำหรับบ้านไหนนะที่ใช้รถยนต์ระบบไฟฟ้าสำหรับบ้าน
ใช่ครับ
type ใหญ่เขาจะติดตั้ง EV Charger มาให้เป็นมาตรฐานด้วยขนาด 22 กิโลวัตต์นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ระบบไฟเนี่ยถ้าเป็น type อื่นๆเนี่ยจะเป็น1เฟส 15/45 แต่ถ้าเป็น type ใหญ่สุดเนี่ยจะเป็น3เฟส 30/100 ซึ่งก็เหมาะเลยสำหรับบ้านไซส์ใหญ่ๆมีห้องนอนเยอะๆเนาะแล้วก็บริเวณที่จอดรถนะตรงนี้จะมี
ครับ ใช่ครับ
junction เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟด้านข้างตรงนี้เขาทำเป็นที่เก็บของเก็บรองเท้าเพิ่มเติมมาให้เผื่อใครล้างรถเองชอบรับ
อืม อันนี้ทำมาให้เลยเหรอครับ
ทำมาให้เลยหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็ประตูทางเข้าหลักของบ้านจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะด้านบนเนี่ยมีชายคาเชื่อมต่อมาจากที่จอดรถกันแดดกันฝนได้ประมาณหนึ่งเลยเนาะแล้วก็ประตูทางเข้าหลักที่ได้
อืม ครับ อืม บานใหญ่มาก
บานใหญ่มากเป็นประตูไม้สักนะคะบานทึบแล้วก็มีการติดตั้ง
อืม
digital door lock มาให้เรียบร้อยซึ่งพอเป็นประตูแบบเนี้ยเวลาเรามีของชิ้นใหญ่ๆ
ครับ อา
เปิดเอาเข้าบ้านได้สะดวกสบายค่ะ
กว้างๆได้เลย เข้าไปดูข้างในกันครับ ระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านหลังนี้ที่เราจะได้นะครับ จะมี magnetic sensor แล้วก็ motion sensor ที่ชั้น 1 นะฮะ มี IP camera ที่บริเวณที่จอดรถนะครับ แล้วก็ภายในตัวบ้านเนี่ยเราจะมี home automation ด้วย ให้สามารถเปิดปิดไฟแอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ นอกจากนั้นนะฮะจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยให้อีกกว่า 11 รายการเลย
ค่ะ
แต่จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ลองไป talk กับทางโครงการดูนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ภายในตัวบ้านนะทุกคน เปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ foyer นะครับที่มีระยะความกว้างเนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบๆ3
ค่ะ
เมตรได้ แค่ประตูก็ 2 แล้วนะน้องแป้ง
ประตูใหญ่มาก
และด้านข้างนะครับจะทำให้เราสามารถบิวเป็นตู้รองเท้าหรือว่าพื้นที่นั่งใส่รองเท้าได้ พื้นของชั้น1เนี่ยเขาจะให้มาเป็นกระเบื้องแบบผิวมันๆแบบนี้เลยนะฮะลายหินเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาดประมาณ 60 คูณ 120 เซนติเมตรนะครับแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ก็ทำให้เราเห็นช่องยาแนวหรือว่ารอยต่อของแผ่นกระเบื้องน้อยหน่อย
ค่ะ อ๋อรอยต่อเนาะ
แล้วก็ด้วยลวดลายของเขาด้วย ก็ทำให้มองดูแล้วเหมือนเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระดับความสูงจากพื้นถึงฝ้านะครับของบ้านหลังนี้ทุกชั้นเลยนะฮะจะอยู่เท่ากันที่ 2.7 เมตรครับ เดินเข้ามาจาก foyer ทุกคนจะเจอกับ1 area ตรงนี้ก่อนจะเข้าไปยังโถงด้านในของตัวบ้าน ตรงนี้ชอบนะเพราะว่าเขามีประตูมาให้ด้วย
ค่ะ
สามารถเชื่อมไปยังส่วนด้านข้างได้นะครับ จัดเป็นอีกหนึ่งมุมนั่งเล่นก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะมานั่งทำงานบริเวณนี้ก็ชมวิวสวนด้านนอกได้นะฮะ
บรรยากาศดีเลย
ใช่ครับ เดินเข้ามาด้านในตรงนี้จะเป็นโถงกลางบ้านชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโถงแบบโล่งๆเลย
ค่ะ
เราสามารถจัดเป็น2 area ได้หลักๆบ้านตัวอย่างเขาก็ทำให้ดูเป็นไอเดียที่ดี ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่น หรือว่าสมาชิกในครอบครัวมานั่งพักผ่อนกันนะฮะ
ค่ะ
จะวางเป็นโซฟาตัว L shape หรือว่า U shape ก็ได้นะครับ ตรงผนังเนี่ยทุกคนได้เป็นผนังผืนใหญ่ๆที่สามารถติดทีวีไซส์ใหญ่ๆได้ทำเป็นชั้นวางของด้านข้างได้ ซึ่งจริงๆแล้วผนังฝั่งด้านเนี้ยจะมีช่องแสงให้ด้วยนะ2จุดแต่ว่าอันเนี้ยเขาบิวให้ดูเป็นไอเดียเผื่อแบบปิดมิดเลยก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้านในดีนะครับผม
ค่ะ ค่ะถัดเข้าไปฝั่งนู้นกันบ้างเนาะเขาดีไซน์ไว้เป็นพื้นที่ทานอาหารนะคะตรงนี้วางเป็น
อืมครับ
long table ประมาณ 6 ที่นั่งแบบลอยตัวได้สบายเลย
หลวมๆเลย
ใช่ space ด้านหลังยังเหลือกว้างเนาะแล้วก็ระยะฝ้าเพดานที่พี่ปาร์คบอกไปอยู่ที่
ครับ
2.7 เมตรเนี่ย
อืม
อันนี้เขาติดตั้ง chandelier ให้ดูก็ยังไม่อึดอัดเนาะยังไม่ติดหัวจนเกินไปด้วยค่ะแล้วก็ฝั่งนี้เขาจะดีไซน์ไว้เป็นโซนครัวซึ่งเป็นครัวฝรั่งแบบเปิดโปร่งๆแบบนี้เลยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่เขาให้ชุดครัวมาด้วยพี่ปาร์ค
ใช่ อืมให้แบบนี้เลย
หน้าตาแบบนี้เลยนะคะยกเว้น prop แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมีการดีไซน์เป็นพื้นที่ให้สามารถวางเก้าอี้สำหรับนั่งทานอาหารเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ด้านในเนี่ยตรงนี้จะมีพื้นที่เตรียมอาหารเยอะเลยซึ่งอันนี้เขาจะใช้เป็นหินควอตซ์
ครับ อืม ครับผม ครับ
สีขาวตรงนี้ผืนใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่
ดูเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ดูแลรักษาง่ายฝั่งนี้มีอ่างล้างจาน2หลุมนะคะช่วยกันล้างจานได้เลยนะแล้วก็ด้านในอันนี้เขาจะให้เป็นแบบช่องแสงเป็นบานกระจกสามารถเปิดสลับได้เลยก็สามารถช่วยระบายอากาศได้ระดับหนึ่งเนาะตัวฮูดเนี่ยจะไม่ได้ให้มานะคะเราสามารถติดตั้งเองภายหลังได้เลือกสเปคเลือกดีไซน์ที่ชอบได้เลย
ครับ อืม ครับ อืม อืมพวกนี้ได้ไหมครับน้องแป้งไอ้พวก
พวกหน้าบานพวกนี้ได้หมดเลยนะคะจะเป็นสีน้ำเงินดู
อืม
modern เลยแล้วก็ด้านหลังพี่ปาร์คฝั่งนี้ก็จะได้เช่นกันเนาะเขาจะมีการเว้นช่องว่างสำหรับวางเตาอบเตาไมโครเวฟแล้วก็บ้านหลังนี้เนาะเขาสามารถวางเป็นตู้เย็นไซส์ใหญ่บานเปิด2บานแบบนี้ได้เลยค่ะ
ครับ อืมคือทำช่องไว้ให้
ใช่ทำช่องไว้ให้เนาะซึ่งเอาจริงๆถ้าใครอยากได้เป็นครัวปิดเนี่ยก็ยังสามารถดีไซน์เพิ่มเติมกั้นเป็นแบบห้องกระจกโปร่งๆก็ได้เช่นกันเนาะด้วยระบบโครงสร้างที่เอื้ออำนวยอย่างที่บอกไปแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับชั้นล่างเนาะลักษณะจะเป็นห้องน้ำ
อืม ครับผม ใช่
powder room ขอเข้าสักนิดนึงนะคะ
ครับ
ซึ่งดีไซน์พวกกระเบื้องแล้วก็ built-in ชั้นเก็บของพวกนี้ได้แบบนี้เลยนะคะพี่ปาร์คดูเรียบร้อยสวยงามเลย
อืม
ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างมือ แล้วก็ด้านล่างจะมีที่เก็บของมาให้ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระจกเงาที่สามารถเปิดปิดไฟได้
ครับ
แล้วก็มีระบบไล่ไอน้ำด้วยนะคะ
อืม
ด้านในจะเป็นโถสุขภัณฑ์ที่จะเป็นระบบฝาอัตโนมัติมาให้ใช้งานได้ง่ายเลย แล้วก็ด้านหลังพี่ปาร์คตรงนี้จะมี
ครับ
ประตูกระจกอีกหนึ่งชุดเนาะสามารถเปิดรับแสงธรรมชาติก็ได้
อืม
แล้วก็อันนี้เขาจะเปิดไปเชื่อมโยงยังโซนลานซักล้างหลังบ้านซึ่งจะดีไซน์เป็นลานซักล้างแนวยาวเลยนะ
ครับ
เราสามารถตากผ้าได้เพราะว่านี่เขาดีไซน์เป็นแบบผนังทึบบังเอาไว้พอดี
อ่า
ก็จะดูเรียบร้อยด้วยนะคะแล้วก็ลานซักล้างเนี่ยเขาจะโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน
ครับผม
ก็ป้องกันการ crack การทรุดตัวไม่เสมอกันได้
อืม
แล้วก็สามารถเดินเชื่อมโยงไปยังห้องพักผ่อนของแม่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำของเขาที่อยู่บริเวณด้านข้างบ้านได้เลย ซึ่งบ้านไหนถ้าไม่มีแม่บ้านอยู่ประจำจริง ๆ ก็ใช้เป็นห้องเก็บของได้อีกหนึ่งจุดได้ค่ะ
ดีเลยครับ บันไดของบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเป็นรูปทรงตัว U นะฮะที่เขาดันมาไว้ด้านข้างของตัวบ้านจะได้ชั้นพักไซส์ใหญ่ๆแบบนี้2จุดเลยสามารถเดินขึ้นลงได้สะดวกนะครับแล้วก็มีราวกันตกที่เป็นกระจก temper laminate นะครับตลอดทั้งแนวเลยนะฮะส่วนวัสดุปิดผิวเนี่ยเขาจะแยกออกเป็น2ช่วงช่วงที่เป็นชั้น1ขึ้นชั้น2เนี่ยจะใช้วัสดุปิดผิวเป็นกระเบื้องชนิดเดียวกับที่ปิดผิวพื้นชั้น1นะครับแล้วก็ส่วนช่วงที่เป็นชั้น2ขึ้นชั้น3ที่จะเป็นส่วนของห้องนอนต่างๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นวัสดุลายไม้ก็คือไม้ยางพาราประสานนั่นเองเหมาะกับการเป็นพื้นที่พักผ่อนแบบห้องนอนนั่นเองครับรวมถึงชั้น2นะครับวัสดุปิดผิวพื้นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจากกระเบื้องด้านล่างเป็น engineering wood ผิวไม้โอ๊กสีแดงอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็บ้าน3ชั้นหลังนี้นะครับใครไม่อยากเดินขึ้นบันไดเนี่ยเขาติดตั้งลิฟต์มาให้ด้วยทุกคนเป็นลิฟต์จากฮิตาชินะฮะรองรับได้สูงสุด3คนแล้วก็น้ำหนักไม่เกิน250กิโลกรัมครับ
ค่ะ ซึ่งพอมีลิฟต์นี่เหมาะเลยกับบ้าน 3 ชั้นเนาะเผื่อมีผู้สูงอายุก็จะสามารถขึ้นชั้น
ใช่
2 ชั้น 3 ได้สะดวกสบายเลย
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูฟังก์ชันของชั้นนี้กันบ้างค่ะออกจากลิฟต์มาปุ๊บ
อืม
เราจะเจอกับพื้นที่ Family Area ค่ะเป็นพื้นที่โปร่งๆเนาะ
อืมครับ
เราสามารถจัดเป็นโซนนั่งเล่นพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวขึ้นของคนในครอบครัวก็ได้
ใช่
นั่งดูหนังก่อนเข้านอนอาจจะติดตั้งบนทีวีไซส์ใหญ่ๆ
ใช่
ตรงนี้เลยก็ได้เช่นกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะติดกับระเบียงนะคะซึ่งเป็นระเบียงไซส์ใหญ่เลย
อืม
เราออกไปใช้งานข้างนอกก็ได้นะ
ใช่ ใหญ่มาก
เพราะว่ามันจะอยู่ในชายคาพอดีเลยค่ะ
อืม
อาจจะวางเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นพักผ่อนด้านนอกบ้านก็ได้
ครับผม
หรือเอาจริงๆ ถ้าอยากจะขยายพื้นที่ให้กว้างมากขึ้นเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าทางนี้แนะนำให้ปรึกษากับวิศวกรโครงการอีกทีเพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนฟังก์ชันอีก
ใช่ครับ
2 ฝั่งนี้เขาจะเป็นห้องนอน 2 ห้อง ซึ่งมีห้องน้ำในตัวทั้งคู่เลย
อืม
เดี๋ยวพามาดูห้องฝั่งหลังบ้านก่อน
ครับ ครับผม
ห้องนี้กระทัดรัดกว่า แต่ไม่เล็กเลยนะ
อืม
อันนี้วางเป็นเตียง king size 6 ฟุตได้สบายๆเลยเนาะ
ครับ
มี space ด้านข้าง ปลายเตียงเหลือก็ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็จะมี ประตูที่เปิดไปเชื่อมโยงยังระเบียงเมื่อกี้ที่พูดไปได้ด้วย
อ๋อคือเป็นระเบียงแนวยาวเชื่อมต่อกันหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้เนาะเหมาะเลยสำหรับ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ทำเป็น4ตอนเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะแล้วก็จะอยู่ติดกันกับห้องน้ำพอดีก็จะได้ใช้งานได้ต่อเนื่องกันนะคะภายในห้องน้ำก็มีมาให้ทั้งส่วนเปียกส่วนแห้งตัวอ่างล้างหน้าก็จะสเปคเดียวกันกับห้อง powder room ข้างล่างเลยนะคะโถสุขภัณฑ์เนี่ยจะได้เป็นแบบลอยตัวดูลอยๆเบาๆแบบนี้เลยแล้วก็ที่อาบน้ำจะให้เป็น hand shower มาส่วนฉากกั้นกระจกนะคะทางโครงการเนี่ยเขาจะให้เป็นโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลาซึ่งต้องสอบถามกับทางโครงการอีกทีค่ะ
ทีนี้เรามาดูห้องทางฝั่งด้านหน้าบ้านกันบ้างครับ ห้องนี้คือห้อง Master Bedroom ของตัวบ้าน ห้องนี้เนี่ยเขาเป็นห้องหน้ากว้างที่กว้างเต็มหน้ากว้างของตัวบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งทำให้พื้นที่ภายในห้องเนี่ยเราแยกเป็นโซนๆได้ อย่างโซนนี้เป็นโซนพื้นที่พักผ่อนเนาะเขาวางเป็นเตียง
อืม ค่ะ
king size ให้ดูตรงกลาง ยังเห็นเลยว่าด้านข้างตรงนี้เหลือพื้นที่เยอะมาก
ใช
จะวางเป็นเตียงเด็กเล็กเพิ่มก็ได้หรือว่าจะทำเป็น
่ อืม
custom size ขยายเตียงไซส์ใหญ่ๆก็ได้
อ่า
หรือจะวางเป็น armchair นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังน้องแป้งเนี่ยเป็นแนวกระจกยาวหมดเลย
ค่ะ โอ
รับวิวฝั่งหน้าบ้านเต็มๆนะครับ
้ ค่ะ
ซึ่งกระจกที่ว่านี้เนี่ยเขาจะเชื่อมออกไปยังระเบียงด้านหน้าบ้าน
อืมมีระเบียงเหมือนกัน
ใช่ เหมือนที่น้องแป้งพูดเมื่อกี้นะครับเขาให้มาเป็นระเบียงแนวยาวเหมือนกันอีกจุดหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะได้ราวกันตกเป็นกระจกด้วย ก็ได้ความโปร่งโล่งนะครับ รวมถึงยังอยู่ใต้ชายคาเช่นเดิมนะฮะ
อืม
ก็จะช่วยให้สามารถใช้งานกลางวันหรือว่าเวลาฝนตกได้
ค่ะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของห้องทุกคน ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่อยู่หน้าบริเวณห้องน้ำละเขาทำออกมาเป็นพื้นที่แต่งตัวนะ ซึ่งลักษณะของโซนตรงนี้เราสามารถกั้นเป็นอีกหนึ่ง area ก็ได้นะ เผื่ออยากจะแบบเป่าผม
อืม ค่ะ
กลัวว่าเสียงเป่าผมจะรบกวนอีกคนหนึ่งที่นอนอยู่ ก็สามารถแยกโซนได้
อืม
ซึ่งทางโครงการเขาแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าทำเป็นชุดตู้เสื้อผ้าตัว L แบบประมาณ 6-8 หน้าบาน ใช้งาน 2 คนสบายๆ
อ่า
แล้วก็ที่ชอบคือด้านในมีมุมที่สามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วย
อ่า
ตรงนี้ได้ช่องแสงบานใหญ่ๆเผื่อว่าอยากจะแต่งหน้าก็ได้แสงธรรมชาตินะครับ
เฮ้ยจริงๆอย่างแป้งเนี่ยเสื้อผ้าเยอะแป้งอาจจะทำเต็มเลยสามฝั่งแล้วโต๊ะเครื่องแป้งทำตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
มันใส่ตรงนี้เพิ่มก็ได้ ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งห้องตรงนี้ทุกคนเป็นห้องน้ำ Master Bedroom จะเห็นว่าเขาจะปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆให้ทั้งพื้นทั้งผนังเลยนะครับ แล้วก็ area ข้างในค่อนข้างกว้าง เข้ามาเนี่ยจะเจอกับอ่างล้างหน้า
อืม
His and Her นะครับ สามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ มาพร้อมกระจกแบบเดิมเลยที่จะเป็นแบบสามารถเปิดไฟไล่ฝ้าได้ ทุกห้องน้ำได้กระจกแบบนี้หมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างที่ชอบคือโถสุขภัณฑ์ โถสุขภัณฑ์ที่เห็นในบ้านหลังนี้เขาก็ให้มาเป็นแบบแขวนผนังหมดเลย ซึ่งข้อดีคือเนี่ย
อืม มันโล่งค่ะ
ด้านล่างมันไม่ติดข้างล่างทำความสะอาดง่ายแล้วมันไม่เก็บความสกปรกด้วยนะครับแล้วอีกอย่างก็ดูสวยงามด้วย
อืม
ซึ่งความพิเศษของห้อง
ค่ะ
Master Bedroom คือเขาจะได้มาเป็นฝาอัตโนมัติ
ค่ะ
สุขภัณฑ์ทุกอย่างจาก American Standard เรียกว่าเป็นแบรนด์มีชื่อเลยนะครับผม แล้วก็โซนอาบน้ำที่น้องแป้งยืนอยู่
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง area ใหญ่ๆนะ ถ้ากั้นฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มนี่ก็สวยเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ทั้ง hand shower rain shower อ่างอาบน้ำแบบลอยตัวจาก American Standard แล้วก็ได้หน้าต่างแนวยาวด้านข้างที่เป็นช่องแสงของห้องนี้ด้วยครับ
ขึ้นมาที่ชั้น 3 ของบ้านหลังนี้กันบ้างค่ะ บริเวณโถงบันไดนะเขาจะมีห้องเก็บของอยู่อีกหนึ่งจุดด้วยนะคะเพื่อจะเก็บพวกเครื่องดูดฝุ่นหรือว่ากระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆเนาะพื้นที่ภายในห้องเราจะได้ดูเรียบร้อย
ครับผม อืม ครับ ใช่
ทีนี้มาดูฟังก์ชันห้องนอนกันบ้างค่ะ ชั้นนี้เนี่ยมีอยู่ 3 ห้องด้วยกัน โดยฝั่งหลังบ้านอันนี้เขาจะเป็นห้องนอนรอง 2 ห้อง ซึ่ง sizing เนี่ยจะพอๆกันเลยนะสามารถวางเป็นเตียง
อืม ครับ
5 ฟุตพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆได้โดยห้องเนี้ย
อืม
character เขาจะเป็นห้องที่แบบดูเป็นส่วนตัวหน่อยเขาจะมีช่องแสงด้านข้างจุดเดียว แต่ว่าห้องเนี้ยจะได้ความแบบโปร่งกว่า เพราะว่าได้ช่องแสงบานใหญ่เนาะ
อ่า ไซส์ใหญ่เลย
ใช่ บรรยากาศห้องก็จะดูสว่างดูโปร่งๆหน่อย วางเป็นเตียง
ครับ
5 ฟุตพร้อมกับตู้เสื้อผ้าด้านข้างได้ ปลายเตียงก็ยังเหลือกว้าง
อืม
โดยห้องนอนรอง 2 ห้องนี้นะคะ เขาจะแชร์ห้องน้ำร่วมกันที่โถงกลาง
อืม
เพียงแต่ว่าห้องนี้จะพิเศษกว่าตรงที่เขาสามารถเข้าห้องน้ำได้จากในห้องนอนเลย
ครับ อ่า
เพราะว่าห้องน้ำเขาเป็น double access เนาะเข้าได้ทั้ง 2 ทางเลยค่ะ แล้วก็เอาจริงๆนะ
ครับ
ถ้าเราสมาชิกในบ้านไม่เยอะ เราอยากได้ห้องนอนใหญ่ๆ ก็สามารถทุบรวมได้นะคะ
ครับ อ่า
ด้วย ระบบการก่อสร้างของเขาเนาะ
ใช่ครับกลายเป็นห้องนอนใหญ่ห้องเดียวเลยนะฮะแต่ว่าใครที่อยากได้ห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งอยู่ทางนี้ทุกคน
ค่ะ
อันนี้ทางฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับเรียกว่าเป็น Junior Master Bedroom ก็ได้เพราะว่า sizing เขาเนี่ยคือพอๆกันกับ Master Bedroom ที่ชั้น 2 เมื่อสักครู่เลยนะฮะซึ่งพี่มองว่าเหมาะกับคนที่อาจจะแต่งมีสะใภ้เข้ามาในบ้านเพิ่มอยู่เป็นครอบครัวกันใหม่สัก
อ๋อ
2 คนนะครับห้องนี้รองรับได้นะครับ
ค่ะ
area จะเห็นเลยว่าเขาวางเตียง 6 ฟุตให้ดูเหลือด้านข้างเนี้ยเป็นมุมที่สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นก่อนนอนได้อาจจะเปลี่ยนเป็นโซฟาสัก2ตัวนะครับนั่งคุยกันก่อนนอนดูหนังดูอะไรไปนะฮะด้านข้างน้องแป้งก็ยังมีช่องแสงแบบให้แบบเดิมเลยอันนี้เป็นช่องแสงแนวยาวนะครับเป็นระเบียงที่เราสามารถออกไปใช้งานด้านนอกได้
ค่ะ อ่ะ อืม
จะออกไปสูดอากาศก็ได้ปลูกเป็นต้นไม้เพื่อสร้างบรรยากาศให้กับภายในห้องก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โซนนี้ทุกคนจะเป็นพื้นที่หน้าห้องน้ำที่เขาทำมาเป็นพื้นที่แนวยาวจะเห็นว่าสามารถทำตู้เสื้อผ้าได้ประมาณ 6-8 หน้าบานเหมือนกันไม่แพ้ห้องข้างล่างเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยด้านในสุดยังมีอีกหนึ่งห้องนะฮะคือเป็นห้องเก็บของแหละ
โอ้
สามารถใช่น้องแป้งตรงนี้เป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะเก็บของพวกอุปกรณ์กระเป๋าเดินทางหรือว่าอะไรที่เรานานๆทีเอาออกมาใช้อะเอามาเก็บห้องนี้ได้ห้องจะได้ไม่รกนะครับแล้วก็สุดท้ายห้องน้ำนี้น่าสนใจนิดนึงผู้ออกแบบเขาออกแบบมาเป็นผนังกระจก
ค่ะ อ่า
ยาวๆเลยนะครับซึ่งผนังตรงนี้นะครับผมมองว่ามันก็มีข้อดีแหละในแง่ของการเป็นช่องแสงนะฮะแล้วก็ทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่ชื้นด้วยแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะเสียเรื่องของความเป็นส่วนตัวซึ่งผมมองว่ามันก็สามารถแก้ปัญหาได้หลายวิธีนะอย่างแรกเราอาจจะติดเป็นมู่ลี่หรือว่าม่านช่วยอีกชั้นหนึ่งนะครับหรืออีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็จะติดเป็นกระจกม่านไฟฟ้าอัจฉริยะก็ได้ที่เขากดปุ่มแล้วก็จะขึ้นเป็นฝ้าได้เลยนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานด้านในก็จะมีให้เลือกทั้ง hand shower rain shower นะครับอันนี้อาบน้ำได้อย่างเต็มที่ส่วนโซนโถสุขภัณฑ์นะครับก็ให้มาเป็นโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติจาก American Standard ครับ ถัดมานะครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นไซส์รองลงมาที่ชื่อว่า Precious ครับ หลังนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้น 50.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 216 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ
อาจจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันห้องนอนเยอะเหมือนกับบ้านไซส์ใหญ่สุดเลยเนาะดังนั้นใครที่อยากได้ฟังก์ชันห้องเยอะๆ
ครับ
แต่ว่างบจำกัดลงมาอีกหน่อยนี่บ้าน type นี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ
ครับ
เข้ามาเป็น living area กว้างๆ จัดได้ทั้งโซนนั่งเล่นพักผ่อน ทานอาหาร และโซนครัวฝรั่งในบริเวณเดียวกันได้ แล้วเขาให้เป็นชุดครัวทั้งเซตบนและเซตล่างเช่นกันเลยค่ะ อีกฝั่งนะคะจะมีโถงแจกไปยังห้องเก็บของและห้องนอนชั้นล่าง เป็นสัดเป็นส่วน ในห้องนะคะสามารถวางเป็นเตียง 3.5 ถึง 5 ฟุตได้ แล้วก็อยู่ใกล้กันกับห้องน้ำชั้นล่าง สามารถใช้งานร่วมกันได้สะดวกเลยค่ะ
ส่วนชั้น 2 นะครับจะมีห้องนอนทั้งหมด 4 ห้อง ฝั่งด้านหลังบ้านจะมีห้องนอนรองสำหรับลูกๆ 2 ห้อง ที่ใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงกลาง ด้านข้างจะมีอีก 1 ห้องนอนรองที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมา ห้องนี้จะได้ห้องน้ำมาให้ในตัวได้ความเป็นส่วนตัวดีครับ ส่วนห้องนอนหลักนะครับจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้าน มีแนวระเบียงให้ออกไปใช้งานได้ พื้นที่ภายในนะครับจะแบ่งเป็นโซนพักผ่อนแล้วก็โซน walk-in closet อย่างชัดเจน และด้านในจะได้ห้องน้ำที่มี hand shower rain shower และโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติมาให้ด้วยครับ ลักษณะประตูรั้วเป็นไม้กั้นกระดกนะครับ มีการแยกเลนรถของลูกบ้านและ visitor โดยลูกบ้านจะใช้เป็นระบบบลูทูธระยะไกล ในอนาคตจะมีกล้อง CCTV ทั้งหมด 6 จุดที่ main gate และคลับเฮาส์ รั้วรอบโครงการจะเป็นรั้วคอนกรีตทึบสูง 3 เมตร และรั้วโปร่งต่อเพิ่มบางส่วนครับ ลักษณะของพื้นที่ดินโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นพื้นที่ดินแนวยาวที่มีถนน main แล้วก็แจกไปยังซอยย่อยนะฮะ ซึ่งบ้านในโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในซอยทั้งหมดเลย
อืม
ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 โซนนะครับ โซนด้านหน้านะครับจะเป็นโซนที่มีถนน main แล้วก็แจกไปยังซอยย่อยทางฝั่งขวามือนะครับผม โซนนี้จะมีบ้านในซอยเพียงแค่ 4 ยูนิตเท่านั้น หมายความว่าทุกหลังเนี่ยจะเป็นแปลงมุมแล้วก็แปลงริมทั้งหมดเลย ติดกับเพื่อนบ้านเพียงแค่ฝั่งเดียว ส่วนอีกโซนหนึ่งนะฮะจะอยู่ด้านในโครงการ อันนี้จะมีถนน main ตรงกลาง แล้วก็แจกไปยังซอยย่อยฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา
ค่ะ
ฝั่งขวามือเนี่ยก็ยังคงเป็นซอยที่มีเพียงแค่ 4 ยูนิตเหมือนเดิม
อืม
แต่ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นซอยที่มีสูงสุดประมาณ 6 ยูนิตครับ ภายในซอยเนี่ยก็จะเป็นบ้านแปลงริมแล้วก็แปลงมุมซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโครงการนี้เขามีแปลงแบบนี้ให้เลือกเยอะทำให้ลูกบ้านได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะฮะ
อืม
ซึ่งบ้านทุกหลังของโครงการนี้นะครับเขาจะหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้
อืม
ซึ่งเป็น 2 ทิศที่รับลมประจำปีของไทยได้ดี แล้วก็ไม่โดนแดดส่องเข้าหน้าบ้านในช่วงบ่ายๆด้วยนะฮะ รวมไปถึงทั้งโครงการมีเพียงแค่ 129 ยูนิตเท่านั้นนะฮะถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับเพื่อนๆในโซนนี้นะครับ
ค่ะ
บรรยากาศภายในโครงการก็จะไม่วุ่นวายรถก็ไม่ได้พลุกพล่านมากนักรวมถึงการใช้งานพื้นที่ส่วนกลางก็จะไม่สูงด้วยครับ
ทีนี้มาพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางหลักๆกันบ้างนะคะ เขาตั้งใจออกแบบไว้ในช่วงกลางๆโครงการทำให้ลูกบ้านแต่ละโซนแต่ละซอยเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้ไม่ไกลจนเกินไปเนาะมีให้ใช้งานทั้งสวนแล้วก็คลับเฮาส์
อืม ครับผม อืม
โดยเขาจะมีถนนเมนเนี่ยคั่นอยู่ตรงกลาง เวลาขับรถเข้ามาฝั่งซ้ายเป็นคลับเฮาส์ฝั่งขวาเป็นสวนก็ได้บรรยากาศดีเนาะ
สวยงามครับ
แล้วก็สวนตรงนี้นะคะจะมีขนาดประมาณ1ไร่ภายในสวนมีการจัดเป็นแนวทางเดินโค้งอยู่รอบๆให้มาเดินเล่นออกกำลังกาย
อืม ครับ
เบาๆกันได้ แล้วก็ตรงกลางนะคะเขาจะดีไซน์เป็นสนามเด็กเล่น สีสันสดใสเลย พื้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้นยางที่มีคุณสมบัติในการลดแรงกระแทกหากเกิด
อืม อืม
เหตุการณ์หกล้มได้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีการวางเป็นเครื่องเล่นเด็กสำหรับปีนป่ายเอาไว้ให้รอบๆก็มีพื้นที่นั่งเล่นเผื่อผู้ปกครองมาส่งน้องๆ
ครับ อืม
เล่นก็จะได้มีพื้นที่ให้มานั่งเล่นคอยดูแลได้นะคะ
อืม ครับผม
ทีนี้มาพูดถึงอาคารคลับเฮาส์กันบ้าง อาคารคลับเฮาส์ของเขานะคะ ดีไซน์มาในสไตล์โมเดิร์นเช่นเดียวกัน หลังคา lean-to ธีมเดียวกับตัวบ้านเลย แล้วก็ฟังก์ชันของเขานะคะ
ครับ
หลักๆก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าเลย
อืม
ซึ่งติดถนนเมนนะ เวลาใช้งานอาจจะเสียความเป็นส่วนตัวไปบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ได้ไปเต็มๆเลยก็คือเรื่องของบรรยากาศเนาะ
จริงครับ
เวลามองเข้ามาจะเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็คลับเฮาส์พร้อมกันดูสดชื่นเลย แล้วก็สระว่ายน้ำอันนี้นะคะ
ครับ
เขาดีไซน์เป็นรูปทรง freeform เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ
อืม
ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5 เมตร แล้วก็ยาวสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 13 เมตรมีมุมให้สามารถมาแช่พักผ่อนกันได้
ครับ
โซนตรงนี้นะคะ เขาดีไซน์เป็นสระตื้นๆสำหรับเด็กเอาไว้ แล้วก็นู่นโซนนั้นเขาจะเป็นโซนจากุซซี่เงียบๆให้มานั่ง
อืม ครับ เออ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันได้นะคะ
ใช่ครับดูน่านั่งน่าใช้งานมากเลย
หลบมุมสักนิดนึงเนาะ
ใช่
ส่วนฟังก์ชันด้านในอาคารนะคะ เขาก็ตั้งใจดีไซน์โอบล้อมตัวสระว่ายน้ำเอาไว้ จะได้มองออกมาเห็นสระได้บรรยากาศดีเนาะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ
ครับผม
ที่มีเครื่องออกกำลังกายทั้ง cardio แล้วก็ weight training ใช้งานพร้อมกันประมาณ 7-8 คนได้ แล้วก็เขาดีไซน์เป็นแบบกระจกล้อมรอบเลยนะ ดูโปร่งๆได้บรรยากาศชิลๆหน่อยแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ใช่ จริงครับ อืม
จะเป็นห้องรับรองที่ให้ลูกบ้านมานั่งเปลี่ยนบรรยากาศทำงาน หรือว่าจะใช้รับรองแขกก็ได้เช่นกันเนาะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะเป็นโซนห้องน้ำที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีตู้ล็อกเกอร์ ส่วนด้านในก็จะมีทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องซาวน่าแยกชายหญิงเป็นสัดส่วนเลยค่ะ
อืม หลังจากที่เราดูโครงการนี้กันมาทั้งวันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งว่าเรามีความคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้กันบ้างครับ
ค่ะ เริ่มที่แป้งก่อนเลย อยากจะพูดถึงเรื่องทำเลค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเดี่ยวในงบประมาณใกล้เคียงกันในโซนนี้สัก 7-20 ล้านเนี่ยจริงๆแล้วมีให้เลือกเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะตั้งอยู่บนถนนรองหรือว่าในซอยย่อยกัน
อืม
โครงการที่มีที่ดินติดกับถนนหลักแบบนี้มีน้อยมาก
ครับ
ซึ่งการที่ติดถนนหลักข้อดีเลยก็คืออย่างแรก เดินทางได้สะดวกไม่ต้องเข้าซอยเนาะถนนเทพารักษ์ที่อยู่ช่วงด้านหน้าโครงการเนี่ยเป็นถนนกว้างประมาณ
ใช่
8 เลนเลย การจราจรค่อนข้างคล่องตัวเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของโครงการเนี่ยใกล้จุดกลับรถทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ
อืม ครับ อืม
400-600 เมตรจากตัวโครงการเท่านั้น จะออกเมืองก็ง่าย จะเข้าเมืองก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่ที่ใกล้ๆในโซนเนี้ยก็มักจะอิงกับถนนหลักเนี่ยแหละ
อืม
มีให้เลือกเดินทั้งตลาดแล้วก็ไฮเปอร์มาร์เก็ตหลากหลายแห่งเลยนะคะ หรือว่าถ้าจะช้อปปิ้งจริงจังหน่อย ขยับไปโซนเส้นบางนาตราดใกล้ๆเนี่ยก็จะมีเมกาบางนา
ครับ
ที่ข้างในมีอีเกีย มีโรงหนัง มีร้านค้าร้านอาหาร
โอ้ครบเลย
จัดเต็มเลย แล้วก็ใกล้ๆนะคะเขาก็จะมี
<chuckles>
Market Village ที่ข้างในเนี่ยมีโลตัสสาขาใหญ่อีกด้วย ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะทำงานหรือเป็นผู้ประกอบการในโซนนี้เนาะ
ครับ อืม ครับผม
สามารถเดินทางได้ค่อนข้างสะดวก หรือกลุ่มครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือมีเด็กเล็กในบ้านเนี่ยทำเลนี้ก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลด้วยเนาะอย่างที่บอกไป
อืม
แล้วก็โรงเรียนก็มีให้เลือกทั้งหลักสูตรไทย แล้วก็หลักสูตรนานาชาติหลายแห่งเลยด้วยค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึง Product ที่นี่กันบ้างครับโครงการนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้ง2ชั้นแล้วก็3ชั้นเนาะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยบ้าน3ชั้นเขาเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ
อืม
รองรับหลายห้องนอนนะครับแล้วก็มีลิฟต์โดยสารในตัวด้วยเหมือนเมื่อกี้ที่น้องแป้งบอกไปว่าคู่แข่งในโซนนี้เยอะมากๆซึ่งส่วนใหญ่ล้วนแต่จะทำมาเป็น2ชั้นแต่ที่เนี่ยเขาเลือกที่จะทำ
อืม
Product 3ชั้นเข้ามาด้วยเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในบ้านให้เยอะขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าเราลองมองหาโครงการใกล้เคียงที่มีงบประมาณสัก 16-18 ล้านบาทในโซนนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้พื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าเพื่อนนะครับซึ่งก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยากเน้นไปที่พื้นที่ใช้สอยของบ้านจริงๆครับ
อืม เสริมพี่ปาร์คนิดนึงเนาะในโซนนี้ถ้าเรากำเงินมาประมาณ 16-18 ล้านแล้วเราจะซื้อบ้าน
อืม
2 ชั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะได้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 200 กลางๆถึง 200 ปลายๆแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาเลือกจะทำเป็น
อืม
3 ชั้นพอทำ 3 ชั้นปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจัดเต็มถึง
ครับ
300 กว่าตารางเมตรอย่างที่พี่ปาร์คบอกไปว่าสูงสุดในโซนนี้เลย
ใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะ character ของบ้าน2ชั้นกับ3ชั้นมันมีความต่างกันประมาณนึงมันจะมีบางครอบครัวที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัด
อ่า
choice ของ3ชั้นออกไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากเดินขึ้นลงเยอะหรือว่ามีผู้สูงอายุอย่างเงี้ยมันเริ่มเดินลำบากแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นที่นี่นะครับเขาก็เลยแก้โจทย์นี้ด้วยการติดตั้งลิฟต์โดยสารมาให้ในตัวนะครับซึ่งพอมีลิฟต์เนี่ยก็สามารถเดินทางขึ้นลงทุกชั้นได้สบายแล้วก็ไม่ต้องวางช่องนอนไว้ที่ชั้น1แล้ว
อืม
ชั้น1ก็สามารถทำเป็นชั้นของ Common Area ได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ให้สมาชิกในบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกันก็อยู่ชั้นนี้แหละส่วนถ้าจะนอนจะพักผ่อนก็แยกไปที่ชั้น2ชั้น3เลย
อืม
ก็ได้ความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการแยกเป็น3ชั้นเนี่ยบางทีมันก็แบ่งแยกความเป็นสัดส่วนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นครอบครัวไหนที่มีการแต่งงานหรือว่ามีสะใภ้เข้ามาในบ้านเนี่ยการแยกเป็นชั้นๆไปเนี่ยก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นไปอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
บ้านของที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นบ้านที่ก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูนด้วยเราสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้เพื่อแบบไม่อยากได้ห้องนอนห้องนี้แล้วสมาชิกไม่ถึงแล้วก็ขยายห้องนอนได้นะครับพอมันมี300กว่าตารางเมตรเนี่ยห้องเราสามารถทำเพิ่มได้ที่นี่เขาให้มาถึง5ห้องนอน
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าหากว่าเรามองหาโครงการในโซนเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่4ห้องนอนค่อนข้างแม็กละ5ห้องนอนก็ตัวเลือกไม่ได้เยอะซึ่งที่นี่ก็จะเหมาะครับสำหรับคนที่อยากได้ห้องนอนเยอะๆครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือโครงการนี้เนี่ยเขาเป็นโครงการที่ยูนิตไม่เยอะนะฮะแล้วก็เน้นความเป็นส่วนตัวสูงรวมถึงมีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานด้วยนะครับยูนิตเขามีทั้งหมด
อืม
129 ยูนิตนะฮะซึ่งถ้าหากว่ามองโครงการอื่นๆในโซนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยเป็นอันดับต้นๆในโซนนี้เลยนะครับผมแล้วก็การวางผังของบ้านของโครงการนี้เนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่อยู่ในซอยย่อยทั้งหมดเลยแต่ละซอยเนี่ยยูนิตไม่เยอะมีแค่
ค่ะ
4-6 ยูนิตเท่านั้นนะฮะ
อืม
ทำให้บ้านส่วนใหญ่เขาเป็นบ้านแปลงริมแล้วก็แปลงมุมทั้งหมด
ค่ะ
นั่นหมายความว่าติดเพื่อนบ้านเพียงแค่ฝั่งเดียวอันนี้ก็ได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าโครงการในโซนเนี้ยมันอันนี้เราถือว่าน้อยแล้วเนาะแต่ก็มีบางโครงการที่น้อยเหมือนกันซึ่งหลายๆโครงการที่ยูนิตน้อยเนี่ยเขาไม่ได้ให้ส่วนกลางมาใช้งาน
อืม
แต่ที่นี่ก็เลือกที่จะให้ส่วนกลางมาด้วยพี่ก็มองว่าเป็น benefit ของลูกบ้านที่นี่นะที่เขามีพื้นที่ให้ออกกำลังกายได้มีสวนให้พักผ่อนหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นทัศนียภาพดีๆในโครงการแล้วก็ค่าส่วนกลางเขาก็ไม่ได้แพงด้วยปัจจุบันก็จัดเก็บอยู่ที่ประมาณ35 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองครับ
แล้วถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกโครงการแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับโครงการนี้นะทาง ThinkofLiving เรามีรีวิวเวอร์ชั่นบทความให้อ่านกันด้วย เข้าไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยค่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากทราบข้อมูลโครงการแล้วก็อัปเดตราคาเนี่ยผมจะแนบลิงก์ของโครงการไว้ให้ที่ description นะครับหรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้สำหรับวันนี้นะครับคิดเรื่องอยู่ผมกับน้องแป้งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ